พามาดูม็อบ คนหน้าหม้อล่อเผด็จการนะครับ สภาพตอนนี้พี่หมออยู่ในลานใบบัวนะครับ เรามาดูกันครับว่า ตอนนี้มีใครบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อยู่ตามทางเข้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ฮะ ก็จะมีกองกำลังนะครับ คอยตรวจกระเป๋านะฮะ ตรวจความสงบเรียบร้อยนะฮะของผู้ที่เดินผ่านเข้ามาบนลานใบบัวนะฮะ ก็จะตรวจนะครับ ส่อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ บริเวณม็อบ นะครับ ก็เขาจะม็อบกันอยู่บริเวณหน้า ลานหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะมีคนนั่งนะฮะ กันอยู่ทั่วๆไปนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะครับ ออกมาตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นขอฝอนะครับ ก็จะเริ่มได้ยินเสียงดังนะครับ จะมีคอฝอนะครับ มีคอฝอเอามาตั้งนะครับเพื่อความแบบ ปลอดภัยนะครับ นี่มีคุณป้าด้วยนะครับ คุณป้าคนนี้ดังมาก
สู้นะหมอสู้นะ
ครับ
คนของตัวเอง ซึ่งชาวบ้านก็พูดกันว่า มีคนรับช่วย ไว้ให้พี่น้องภาคใต้
นี่คนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมผัสม็อบใกล้ๆนะครับ เป็นม็อบหน้าหม้อนะครับล่อเผด็จการ สภาพนะครับ มีพม่าอยู่ฝั่งขวานะครับ ไทย นะครับสภาพ มีพม่าอยู่ฝั่งนึงนะครับ พม่าใกล้ๆนะครับ
ของรัฐทั้งนั้นครับพี่น้อง
ก็มีขบวนกลองยาวอยู่ฝั่งนี้นะ การเคาะ สนุกสนานกันมากเลยครับ คนเคาะกันหมดเลยครับทุกคนเคาะกัน